Bm and Porsche
무궁화 꽃이 피었습니다.
ไดโนเสาร์หยุด สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Squid Game กันเหรอครับเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่เราจะมารีวิว
ไดโนเสาร์
ว้าว นี่ วันนี้เราจะมารีวิวไดโนเสาร์นะครับอ่าแต่ครั้งนี้ไดโนเสาร์ของเราแปลกใหม่นะครับ จะไม่เหมือนครั้งก่อนๆที่เราเคยรีวิวนะ
ค่ะ
โดยไดโนเสาร์แบบนี้ก็คือจะสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
เดินได้
เดินได้
เดินได้มีเสียงมีไฟใช่ไหมครับ
น่าจะนะ
ใช่
น่าจะใช่ไหมเพราะเรายังไม่รู้นะ
น่าจะนะ
เพราะเราเห็นตามหน้ากล่องแค่นั้นเองนะ
ใช่
อ่าโอ้โหแล้วนี่ทั้งหมดสามกล่องเลยเหรอครับ
ครับผม
ว้าวอุ้ยสองกล่องนี้เหมือนกันป่ะเนี่ย เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะแล้วก็มีนี่กล่องของคอยาวเนี่ยนะครับ
ตัวใหญ่เหมือนกันไง
มาเดี๋ยวมาดูกล่องของอันนี้ก่อนโอ้ยนี่เขาบอกชื่อ Tyrannosaurus Rex อ่า นี่เป็น Dinosaur Family โอ้ นี่มาโอ้ ดูด้านหลังกล่อง มีหลายตัวมาก อุ้ย นี่มีตัวนี้คล้ายๆอะไรครับเนี่ย
กิโดล่า
อ่า คล้ายๆกิโดล่าในเรื่องก็อดซิลล่าเลยครับ
บีเอสคอ
โอ้โห นี่มีมังกรด้วย มีมังกร โอ้โห แบบหลายตัวมาก
ผู้พลัง
อ่า นี่ก็เป็นไดโนเสาร์ โอ้โห ดูครีบเขาดิ ไฟติดสวยงามมากเลย
เท่มาก นี่คล้ายๆสไปโนเลยเนาะน่าจะสไปโนเดินสี่ขา
อืม เฮ้ยแต่อันนี้เขาเดินสี่ขานะ สไปโนเขาจะเดินสองขานะ
เฮ้ย
ใช่
แล้วบางทีก็มีสี่ขาเนาะที่เขาคนจับมาเนาะ
ใช่บางที ใช่
อ่า อาจจะเป็นบางทีแต่ส่วนใหญ่
อ่า
อันเนี้ยจะเห็นเขาแบบยืนสี่ขาเต็มเลย
ใช่
อ่า นี่ก็เป็นตัวนกนะครับ
นก
โอ้ นี่ตัวตามหน้ากล่องอันนี้
ทำไมมันเหมือนมีคนตรงหลังเลยอะ
อ่า ไหนคนที่หลังอยู่ไหนครับ
ใช่ปะมันเป็น
ใช่เปล่าไม่รู้อะเหมือนโดนเกาะอยู่อย่างนั้นใช่ไหมครับ
ไหน
อ่า นี่ก็เป็นตัวคอยาวนี่ เป็นกล่องนี้น่าจะใช่ อ่า โอ้โห ตัวนี้คล้ายๆนี่เลย ไซโนเซราทอปใช่ไหมครับ
ใช่ไซโนเสาร์
อ่า นี่เป็นอีกสีนึงเหรอ คล้ายๆทีเร็ก โอ้โห ดูดิหลายตัวมากเลยครับ
เยอะมาก
อ่า มาเดี๋ยวเรามาดูกล่องนี้หน่อย ว้าว คอยาว หุ้ย นี่เขามีไข่ด้วยครับ
ใช่
โอ้โห นี่ตัวนี้คอยาวชื่อ Brachiosaurus เหรอครับเนี่ย ว้าว นี่เขากินเนี่ยกินพืชด้วยนะ โห ด้านหลังนี้ก็มีเหมือนกันเลยแนะนำของแต่ละตัว เยอะมากเลยครับ
แต่หนูชอบกิโดล่า
นี่นี่ดูด้านเนี้ยเขาบอกว่าไดโนเสาร์เขาออกไข่ด้วยอ่ะ
ว้า อยากเอื้อมาไข่
โอ้โห มาเดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยเดี๋ยวเราแกะกล่องไหนดีก่อนครับ
แกะตัวคอยาว
มามาดูคอยาวก่อนเลยแล้วกันครับผม
ครับผม
มาแกะกล่องคอยาวออกเลยครับพี่เบม มาลุ้นไปพร้อมกันเลยว่าด้านในจะเป็นยังไงนะครับ
ไม่อยากอยู่ใกล้เกิดเกิดให้เกิดเกิดทำก่อน
แต่กล่องของคอยาวตัวนี้จะเล็กกว่าของกล่อง Tyrannosaurus เล็กนะ
มันเป็นทีเล็ก
นี่มามาดูกันครับ
อุ้ย
นี่
ไม่เห็นเลยครับ
ไม่เห็นเลยค่ะฝั่งนี้
อ่าหยิบออกมาเลยหยิบออกมาเลยครับ
แหม
โอ้
ไหนคออยู่ไหน
หัวหาย
ไหนคอ
หัว เหลือแต่ตัว
อ๋อ
ตัวกับขาอ๋อนี่อุ้ย
กินหญ้าอยู่
ตามหน้ากล่องเลย อ่าดูดิอ่ะ ไหนขอดูด้านหน้า
โอ้ไข่
นี่ไงเขากินหญ้าเหมือนหน้ากล่องเลยครับ
ใช่อืม
แม่มีไข่ให้ด้วยอ่ะ
เนี่ยเป็นขั้วต่อแบบมันมีจุดเชื่อมต่อสปริงอยู่เนี่ย
นี่มันลูกตัวอะไรเนี่ย
ไหนขอดูหางหน่อยครับ
ไข่
อ่านี่เป็นหางนะ
คอยาวเหรอ
อ๋อเสียบเข้าไปอย่างนี้หรอหรือยังไง
อ่าเสียบเข้าไปก็น่าจะได้เลยครับ อ่านี้เราต้องใส่ถ่านนะมีสวิตช์เปิดปิดนะ
แล้วทานใส่ตรงไหน
โอ้น้ำไม่ไข่
ครับนี่ไงรูที่เขาออกไข่ ไหนพี่เบมดูไข่หน่อย
แต่ไข่มันมันมันไม่เหมือนคอยาว
มันมีอะไรอยู่ข้างในด้วยเหรอครับโอ้
ใช่
มีไดโนเสาร์ baby อยู่
แต่มันไม่ไม่ใช่คอยาวนะเดี๋ยวเดี๋ยว
มาเดี๋ยวเรามาแกะเขาใส่ถ่านกันก่อนแล้วกันครับมามาลองเล่นกันดู
ใช่
อ่านี่เราก็ได้ประกอบเจ้าคอยาวเสร็จแล้วนะครับ
ใช่
อ่าแล้วเราก็ใส่ถ่านไปแล้วด้วยนี่เดี๋ยวเราขอมาดูไข่ชัดๆกันก่อน อ่าไข่จากที่เราดูที่เราเห็นอันนี้ก็คือเขาแค่ปั้นเหมือน
มาจากที่
อ่าให้เหมือนแบบไดโนเสาร์นิดนึง
มันจระเข้จระเข้ที่ไหนล่ะ
เนี่ย ก็คือมันคล้ายๆเนี่ยเป็นลูกคอยาวนะเนี่ยเหมือนเขาพับคออยู่ มาเดี๋ยวเราลองมาเปิด
ตีตูตีตี
เปิดสวิตช์ของเจ้าคอยาวตัวนี้กันดูเลยครับว่าเขาจะเล่นกันเป็นยังไง โอ
อุ้ย
้นี่มีเสียงนะครับ
มีสองนี้ด้วยดูดิ
เฮ้ยเขามีส่องไฟด้วยเหรอครับ
มาจากไหนปอเช่
ใช่
ไหนอ๋อออกมาจากรูนี้ใต้คอเขานะเนี่ยส่องออกมาเป็นลูกไดโนเสาร์เลยอะ
อ่า
เนี่ยคล้ายๆไดโนเสาร์ตัวนี้เดี๋ยวให้ดูก่อน นี่คล้ายๆตัวเนี้ยตัวเนี้ย อ่
อืม
อย่าเพิ่งไปนะอย่าเพิ่งไปนะพี่ขอใจลูก้แก้วก่อน
า โอ นี่เขามีเสียงมีไฟด้วยนะครับ
อ๋ออย่าเพิ่ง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 
อ่าใส่ใส่ไข่เข้าไปหน่อยดูว่าเขาจะคลอดลูกออกมายังไง เฮ้ยใส่ไปแล้ว
ใส่ทีละสองเลยนะ เร็ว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 
มายังเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
มายัง มาแล้ว
อีกฟองนึงอีกฟองนึง
มาอีกหนึ่ง
อ่านี่แล้วดูตาเขาแบบไฟเปลี่ยนสีด้วยนะ
ใช่ติดโควิด
ใช่มีแดงกับเขียว
อ่าอย่างกับแบบไดโนเสาร์ติดเชื้อไวรัสเลยครับ
ติดเชื้อไวรัสโควิด
ดูดูดู เฮ้ยแต่ดีมากเลยนะแบบใส่ถ่านมีเสียงมีไฟเดินได้ออกลูกได้ด้วย
อ่า
นี่ไดโนเสาร์อย่างนี้เด็กๆชอบเลยนะครับดูน้องปอร์เช่เล่นใหญ่เลย อ่า นี่แล้วมันเท่ตรงที่เขาส่องไฟด้วยนะ
ใช่
ใช่
อ่า
เนี่ยมีไฟด้วย
เหมือนไฟฉายส่องออกมาเป็นรูปไดโนเสาร์
อยากให้มีเซ็นเซอร์ไม่ให้มันตก แล้วก็เดินเลี้ยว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 
อื
โอ้โห เจ๋งมาก
ม
อ่า นี่แค่กล่องคอยาวเองนะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องต่อไปกันดูเลยดีกว่าครับ
ไปเลย
ไปกันเลย
มาเดี๋ยวให้พี่เบมแกะนี่เลยครับ ทีเร็กซ์ นี่น่าจะเป็น ทีเร็กซ์ สองกล่องเลยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ อันนี้มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆกล่องสุ่มหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่กล่องสุ่มอ่ะคือเขามีเยอะใช่ป่ะ
อืม
แล้วเราก็เลือกเอ๊ะเขาไม่ให้เราเลือกแล้วก็
อ๋อเขาไม่ให้เราเลือกใช่ไหม เขาจะคัดมาเองว่าเราจะได้ตัวไหน
ใช่ ใช่
ได้ได้ตัวไหนพี่เบียม
ให้ตัวไหนอ่ะ เวอร์เวอร์อีกแล้วเวอร์อีกแล้ว
เวอร์อีกแล้ว
นี
เป็นตัวไหน
่
โอ้ นี่เป็นตัวแบบหน้ากล่องเลยใช่ไหม
ทีเล็ก
อ๋อเป็นตัวนี้ นี่ โอ้โห ตัวใหญ่อยู่นะ ใหญ่กว่าตัวคอยาวเยอะเลยอ่ะ
ขาก็ใหญ่
โอ้โห
ขาใหญ่
อ่า ขาใหญ่มาก อ่านี่ช่องใส่ถ่านนี่
อุ้ยอย่างเท่
มีเสียงแน่นอน มีช่องลำโพงด้วย
ตูมตามตูมตาม
โอ้โหนี่ดูหน้าครับ
นี่
นี่มีลิ้น ลิ้น
อู้นี่
ลิ้น
อ่า นี่เป็นข้อต่อตรงช่วงหางนะครับ
มันมีเจ้าแหละ
โอ้โห ยืนได้ไหมเนี่ย <laughs> ต้องมีหางถ่วง
มันหนัก
อ่า
อ่า ตอนนี้มันหนักหน้าอยู่
ใช่
ต้องเอาหางไปถ่วง
อ่ะบีเอ็มจิ้มให้เขาหน่อย
ไหนให้ให้พี่เบมต่อหางไปเลยครับ
ปิ้ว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 จะหันไปเลยใช่ไหม
อ่า แค่กดเข้าไป อ่านี่ยืนได้แล้ว
โอเคได้แล้วได้แล้ว
ว้าว มาเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันอีกกล่องหนึ่งเลยครับ
อ่ะโปเช่มา มา
เดี๋ยวเราค่อยไปใส่ถ่านทีเดียวพร้อมกัน
เพื่อนออกมาเลย
โอ้โห
เดี๋ยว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 
นี่เปรียบเทียบ
โอ้โหเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบกับคอยาว
เดี๋ยวเดี๋ยว มา
เฮ้ยแต่คอยาวเขาดูตัวเล็กนะ แต่ว่าคอก็สูงกว่า
ใช่
มาอีกกล่องหนึ่งเสร็จยังครับ
เตรียม มาหนึ่งสองสาม
โอ้ทีเล็กเหมือนกันเลย
โอ้ได้ทีเล็กเหมือนกัน โอ้ นี่อันนี้เป็นสีเขียว
ลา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 
อันนี้ตรงกับหน้ากล่องเลยใช่ไหมครับ
อ๋อก็คือสองตัวนี้ไง
อ๋อ เป็นสองตัวนี้ สีเขียว
ใช่ป่ะ
สีน้ำตาล
อ่า
วัน
เฮ้ยแต่สีนี้ก็เท่นะเนี่ย
ว่าเท่
อ่า มีลายแดงๆเหมือนเหมือนเลือดออกด้วยอ่ะ โอ้ นี่ดูฟันก่อนดูหน้าครับ
เท่มาก อันนี้ก็ใหญ่ใหญ่ใหญ่
อ่า ขาใหญ่มาก เนี่ยหน้าทิ่มต้องใส่หาง มาต่อหางไปเลยครับ หน้าเขาจะได้ไม่ทิ่ม
โอเคน่าไม่ทิม
อ่าต่อง่ายมากเลยนี่แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ
โอ้มันมันมันเป็นแบบเลื่อนอะ
เฮ้ยมันเลื่อนได้เหรอบ้า
เลื่อนเหรอครับ ไหนขอดู
เดินนะ
อ๋อนี่ไง ที่ขาเขาเป็นล้อ
เหรอ
อ่า
ไดโนเสาร์แบบอันนี้หุ่นยนต์วน
อ๋อ อันนี้เป็นเป็นแบบ
ใช่แบบหุ่นยนต์
อาจจะไม่ได้เดินหรือเปล่า อาจจะเป็นแบบเหมือนเลื่อนหรือเปล่า
เอ้ ย
เนี่ย
อ่า มาเดี๋ยวเรามาใส่ถ่านกันเลยดีกว่าครับ เอาตัวนั้นหางหลุดแล้ว
อ่ะเกิดก็
มาเดี๋ยวไปใส่ถ่านกันก่อนอ่า
ใส่ให้หน่อย
นี่เราได้เอาเจ้าทีเล็กสองตัวนี้นะครับ ใส่ถ่านเสร็จแล้วนะ แล้วเมื่อกี้นะครับ
ใช่
เรามีลองเปิดเล่นกันดูแล้ว
ใช่
เจ๋งมาก มาเดี๋ยวเรามาเปิดให้เพื่อนๆดูกันเลยครับ นี่ โอ้โห นี่ดูสองตัวเลยค้รับ
โอ
ว้าวเขามีเสียงนะครับมีไฟที่ปากอ่าที่ที่ลิ้นกับที่ตา
อ่า อันนี้ก่อนขึ้นหนึ่งลูกไปนั่งนี่ก่อน
อ่าแล้วสรุปเขาเดินนะครับเนี่ย เขาไม่ได้แบบเป็นล้อเลื่อนนะเขาแค่เอาเอารองไว้เฉย
เผื่อให้มันเผื่อมันเดินไม่ได้เพราะตัวมันหนัก
ๆอ่าเพราะว่าน้ำหนักใช่ นี่เขาเดินแบบนี้เลย
แต่เดินมันมันเลี้ยวไม่ได้
ใช่มันจะเดินไปตามทางเรื่อยๆอะครับ
มันกัดโอเช่แล้ว
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวชนกันเดี๋ยวชนกัน
ตานาเป็นสีเขียวอ่ะ
นี่ปากเขาก็จะอ้านะคอก็จะโยก
โอ๊ย โดนกัดเออโอ๊ยเจ็บเจ็บเจ็บอยู่นะเจ็บนะ
ใช่เด็ก
เจ็บเหรอ <laughs> มาเปิดคอยาวด้วยครับนี่
โดนอะไร
อ่ะโปเช่ปลาคอยาวลูก
คอยาว
กัดกินกันเลยสู้กัน
คือฟังเสียงแล้วเหมือนเด็กร้องไห้เลยครับ <laughs> เหมือนเด็กอุเงอุเงร้องไห้กัน
ดังมาก อ่าตามมา
นี่
ไป
ตามมา
ไปง้อ
แล้วไปแล้ว
สวัสดีเพื่อน
สวัสดีค่ะ
อ่าแต่ตัวทีเร็กอ่ะเขาจะไม่มีไฟส่องเหมือนคอยาวนะ
ใช่
ตัวคอยาวจะมีไฟส่อง
ใช่ต้มนา
อ่าตัวคอยาวจะแบบลูกเล่นเยอะกว่า นี่เท่มากเลยอ่ะ
ตัวพยายามอ่ะ
โปเช่มามาดูหนูวุ่นวายมากเลย
<laughs> คือปอเช่ชอบมากเลยแบบตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
เออดูเขาวุ่นวายมากเลย
ชอบตัวนี้อ่ะ
<laughs> นี่ถ้าแบบแบบนี้เด็กๆจะชอบนะ
อ่า
คือเขาขยับเองได้เดินได้
ปลาลูกมาแล้ว
เออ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 
ตดออกมาเลยตดออกมา
เออ
นี่เขาชนกันแล้ว
ตัวเมียสู้กับตัวผู้
ตัวผู้ตัวเมียเลยใช่ไหมครับ
อันนี้ตัวพ่ออันนี้ตัวแม่
<laughs> โอ้โหจัดให้เขาเป็นเป็นผู้ชายผู้หญิงกันเองเลยนะ
แต่สองตัวเหมือนผู้ชาย
อันนี้อันนี้อันนี้ตัวลูก
โอ้โห
อันนี้ตัว
เอาพูดดังๆหน่อยงั้นไม่ได้ยิน
อันนี้ตัวพี่อันนี้ตัวลูก
อ่านี่วันนี้เราก็ได้รีวิวไดโนเสาร์แบบใหม่เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าถือว่าตื่นตาตื่นใจมากเลยนะไดโนเสาร์แบบใหม่นี้ อ่านี่ยิ่งพอเชษชอบไดโนเสาร์ตัวคอยาวนี้มากเลยนะ
ใช่
อ่าเพราะว่ามันเล่นได้หลากหลายไงมีออกไข่มีไฟส่องด้วยอ่าแล้วคอเขาโยกไปโยกมาได้นะครับเดินได้เท่มากเลย ตัวทีเร็กนี้ก็ดูเท่นะ
ใช่
อ่ามีเสียงเดินได้อ่าแต่
ตัวใหญ่
ใช่
ถ้าตัวทีเร็กอ่ะ
เพราะว่าคอได้อะ
ถ้าเกิดเราไม่ใส่ถ่านนะเขาสามารถเลื่อนได้นะ
ใช่เนี่ยเนี่ยสวยปะได้ยินเสียงปะ
อ่า แต่แต่ว่าจะไม่สามารถถอยหลังได้นะครับ
อ่า
สามารถเดินหน้าอ่าเดินหน้าแบบเป็นล้อเลื่อนนะครับ นี่
ว้าว
อ่าเดี๋ยววันนี้เราก็ขอตัวลากันไปก่อนแล้วกันนะครับ
ครับ
อ่ายังไงคลิปนี้ก็ขอฝากน้องๆเพื่อนๆ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง Bm and Porsche ด้วยนะครับลาไปก่อนครับ
กดไลค์กดแชร์กด ช่องบี เอ็ม Porsche ด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย